ก็มีการคาดการณ์กันจากนักวิชาการแหละครับว่ามวลน้ำที่ท่วมเนี่ยมันเกิดจากพายุโนรูทำให้มีพื้นที่อุทกภัยอาจจะมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับนี่เป็นผลพวงมาจากสภาพอากาศแปรปรวนขณะที่ปรากฏการณ์ลานีญาก็มีอิทธิพลค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อาจจะสูงกว่าปีที่แล้วด้วยต้องถามคุณนิตยาว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะท่วมถึงเดือนไหนครับ
ปีนี้คาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมไปจนถึงเดือนพฤศจิกาในช่วงต้นเดือนนะคะ แต่คุณอนุชานะคะ แล้วก็เห็นปรากฏการณ์ไหมคะว่า ปรากฏการณ์ระดับน้ำของผู้สื่อข่าวรายงานแต่ละพื้นที่
ครับ
เริ่มเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆกับทางน้ำที่น้ำจะไหลไปหรือเปล่าคะจุดนี้มันมีความสำคัญที่ดิฉันจะเล่าให้ฟังถึงระดับน้ำที่เกิดขึ้นกับอิทธิพลของพายุโนรูรอบที่ผ่านมานี้นะคะคำนวณคร่าวๆได้เติมน้ำในเขื่อนทั่วประเทศกว่า 7,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งเป็นข้อมูลแบบคร่าวๆแต่ขณะนี้พื้นที่เขื่อนหลายแห่งในภาคกลางและภาคอีสานก็กระทบหนักไปแล้วนะคะหลายที่และมี 28 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนั่นเองแต่ถ้าประเมินเปรียบเทียบอิทธิพลของพายุนะคะเติมน้ำในอ่างขนาดใหญ่ไปแล้ว 35 แห่งนะคะเทียบกันกับพายุเตี้ยนหมู่เมื่อปีที่แล้วนะคะพบว่าทุกภาคนะคะของไทยที่ได้รับผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะไล่เลียงกันเกือบทั้งหมดรวมๆแล้วพายุเตี้ยนหมู่นั้นนะคะมีน้ำเข้าเขื่อนอยู่เพียง 9,485 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นขณะที่พายุโนรูนะคะคาดการณ์ว่าจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนมากถึง 11,502 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะดูเหมือนว่าปีนี้น้ำมาไม่ธรรมดาเพราะขณะนี้ฝนในพื้นที่ใต้เขื่อนนั้นก็ส่งผลกระทบให้น้ำท่วมได้หลายจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมลองมาดูสถานการณ์อีกแห่งหนึ่งนะคะก็คือว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนใหญ่มีการคาดการณ์แล้วว่า 2-3 วันนี้นะคะฝนจะตกลงมาเพิ่มเขื่อนที่น่ากังวลสำหรับคนอีสานก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละค่ะณวันนี้นะคะมีน้ำอยู่ร้อยละ 91 ค่ะซึ่งถือว่ามากนะคะน้ำจำนวนนี้ต้องบอกว่าอีก 3-4 วันนี้น้ำกำลังจะเต็มนะคะขณะที่พื้นที่เขื่อนอื่นๆนะคะที่เห็นทั้งเขื่อนสิรินธรเขื่อนลำตะคองเขื่อนจุฬาภรณ์ทางภาคอีสานมีน้ำมากร้อยละ 80-90 ของพื้นที่นะคะสำหรับเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์วันนี้น้ำยังน้อยค่ะร้อยละ 60-70 ของพื้นที่เท่านั้นสำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำร้อยละ 70 ของพื้นที่ล่าสุดค่ะอิทธิพลของพายุโนรูแม้จะหมดไปแต่ขณะนี้ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนบนด้วยประกอบกับขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำยังปกคลุมพื้นที่ทางด้านของ ด้านตะวันตกนะคะจึงยังทำให้ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะคะอาจจะเป็นการซ้ำเติมพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแต่ถ้าดูปริมาณฝนสะสม3วันสูงสุดกรณีพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยใกล้กับพายุโนรูนะคะตั้งแต่ช่วงของวันที่ 28 ถึง 30 กันยายนนี้พบว่าฝนนั้นจ่อในลุ่มภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ค่ะซึ่งเหตุผลบางประการที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเฉดสีแดงสีน้ำตาลเหล่านี้นะคะเป็นจุดที่มีการสะสมของฝนจำนวนมากนะคะบางจุดอาจจะเท่ากับปี 2554 ขณะที่น้ำรอบนี้มีความแตกต่างก็คือมาเร็วและแรงประชาชนอาจเตรียมพร้อมรับมือไม่ทันในพื้นที่ที่อาจจะยังไม่เคยท่วมนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำลุ่มเจ้าพระยาค่ะประกาศเตือนแล้วว่ามีการระบายน้ำเพิ่มอย่างที่บอกไปในช่วงไม่กี่วันนะคะระดับน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ตุลาคมนี้ในพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนครสวรรค์สมุทรปราการนะคะจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 30-60 เซนติเมตรอย่างน้อยๆนะคะช่วงนี้ฝนยังตกนะคะร่องฝนยังอยู่น้ำก็กำลังไหลมาคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ต่ำต้องเตรียมเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยเพราะมีสิ่งที่อาจจะ คาดหมายก็คือสิ่งที่อาจจะไม่ได้คาดหมายหลายคนอาจจะคิดว่าจุดที่เคยท่วมอาจจะไม่ท่วมจุดที่ไม่เคยท่วมอาจจะท่วมได้จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในลุ่มน้ำภาคกลางที่เกิดขึ้นทางภาคอีสานด้วยค่ะ
อย่างคนกทมเห็นว่า 5-6 ตุลาคมนี้ต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าจะมีทั้งน้ำหนุนด้วย แล้วก็จะมีฝนตกด้วยน้ำเหนือด้วยไหมครับน้ำเหนือมายังครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะน้ำเหนือของเราก็กำลังจ่อเข้ามาใกล้ๆค่ะคนกรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมกับ3น้ำเลยนะคะ
อ่า ครับ
น้ำทะเลหนุนน้ำเหนือและก็น้ำฝนในพื้นที่อีก
อ่า อ่า
2-3 วันนี้กรุงเทพมหานครจะเกิดฝนตกหนักอีกหลายพื้นที่ค่ะ
ครับเอามาแจ้งเตือนกันนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ